มาแล้วจ้า ลือลั่นสนั่นเมือง งวดที่แล้ว เด้งบนเด้งล่าง 7891 สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมิน ในวันพฤหัสที่ 7 กันยายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของลือลั่นสนั่นเมือง ต่อโดยแนวทางแอดมาลีเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่มาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ต่อโดยแนวทางของโค้งสุดท้ายนะพี่น้องก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองกันก่อนเลยจ้า ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้านั่นก็คือ 8778 แล้วก็91นะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองเฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ 16 กันยายน 2566 กันต่อเลยจ้าซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้เลยพี่น้อง รัฐบาลไทย 16 กันยายนให้แนวทาง 2 ตัวล่างเน้นๆให้มา 2 โต 3 หางเนาะจ้านั่นก็คือ 72 63 แล้วก็ 73ด้วยพี่น้องเด้อ 72 63 และ 73 ต่อโดยแนวทางชุด 2 โตบนล่างเนาะจ้ะให้ไปที่ 03 51 59 07 81 และ 89จ้ะ03 51 59 07 81 และ 89 แนวทาง 2 โตบนล่างเด้อพี่น้องเด้อส่วน 2 ตัวล่างเน้นๆก็คือ 72 63 กับ 73จ้ะแนวทางลือลั่นสนั่นเมือง แค่ไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดมาลีเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 1 กันยายนเพิ่นก็ให้เขา2ตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ91เด้อพี่น้องเด้อให้เขา2ตัวล่างตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะ91เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ 16 กันยายน 2566 กันต่อแล้วจ้ะซึ่งแอดมาลีก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วให้มา 2 โต3หลักเนาะจ้ะก็มีหลัก6หลัก7แล้วก็หลัก8หลัก6เพิ่นให้ไปที่62 63แล้วก็69เนาะจ้ะ ต่อด้วยหลัก7 72 73และ79จ้าต่อด้วยหลัก8 82 83และ89เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง2ตัวล่างแอดมาลี่ให้เขาตรงๆบ่ต้องกลับเลยพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา91เนาะจ้ะพี่น้องก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางที่เพิ่นให้เขาเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของลือหลันสันเมืองหรือว่าแนวทางแอดมาลี่เนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กันยายน2566ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลัก5กับหลัก6ที่พี่น้องเด้อ แนวทาง ชุด3ตัวบน2ตัวบนนะจ้ะให้เด่นไปที่หลัก5กับหลัก6เน้นให้ไปที่หลัก5จ้ะ หลัก5ก็ได้แก่50 52 57และ58จ้าต่อด้วยหลัก6ให้ไปที่60 62 67และ68ชุด3โตให้ไปที่457 157 067และ568จ้าต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลัก2กับหลัก4เน้นให้ไปที่หลัก4จ้ะ หลัก2ก็ได้แก่23 25 26และ29จ้าหลัก4ให้ไปที่43 45 46และ49เลยพี่น้องเด้อ43 45 46และ49เน้นบน5เน้นล่าง4จ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมักกระจัดไปได้พี่น้องเด้อแนวทางของโค้งสุดท้ายเนาะจากรัฐบาลไทย16กันยายน2566แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุภูสุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า